สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอเสนอ พาสต้ากรอบเค็ม เมนูทานเล่นเคี้ยวเพลิน หอมกลิ่นสามเกลอ รสชาติกลมกล่อม ด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ธ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมตัวเครื่องกันก่อนนะคะ นำต้นหอมมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนำกระเทียม รากผักชี และพริกไทยมาโขลกให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมา ตั้งกระทะ ใส่น้ำเปล่าและน้ำมันลงไปเพื่อช่วยไม่ให้เส้นติดกันนะคะ ตามด้วยเส้นพาสต้า ต้มประมาณ แปด นาทีด้วยไฟกลาง หรือจนกว่าเส้นจะสุกดีเลยนะคะ เมื่อเส้นสุกได้ที่แล้ว ตักขึ้นมาพักไว้ในน้ำเย็นเพื่อลดอุณหภูมิลง จากนั้นนำไปกรองน้ำออกให้เส้นแห้งดีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมา นำแป้งทอดกรอบ บี ซี มาคลุกกับเส้นพาสต้าให้ทั่ว จากนั้นตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันให้พอร้อน แล้วนำเส้นพาสต้าลงไปทอดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้คนเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เส้นเกาะติดกันนะคะ ทอดจนสีเหลืองกรอบ แล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามาทำตัวซอสกันเลยค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่สามเกลอลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม จากนั้นเติมน้ำเปล่า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปคนให้ละลาย ตามด้วยน้ำปลา และที่ขาดไม่ได้เลยคือผงอร่อยเชฟนอร์ทค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีและเคี่ยวน้ำซอสจนข้นหนืดเล็กน้อยนะคะ เมื่อซอสได้ที่แล้วก็นำพาสต้าทอดกรอบมาคลุกเคล้ากับน้ำซอสได้เลยค่ะ คลุกจนน้ำซอสเคลือบทั้งชิ้น แล้วโรยด้วยต้นหอมซอย เพียงเท่านี้เราก็จะได้พาสต้ากรอบเค็ม เมนูทานเล่นเคี้ยวเพลิน หอมกลิ่นสามเกลอ รสชาติกลมกล่อม สไตล์เชฟนอร์ทกันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ